ประเด็นที่2คือเรื่องที่คุณสุริยะใส แล้วก็ เครือข่าย พรรคประชาธิปัตย์ได้โจมตีว่าการที่มีพี่น้องไปชุมนุมหน้าศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญ เท่ากับว่าพันตำรวจโททักษิณ เป็นคนที่ สั่งการดำเนินการแล้วต้องการที่จะ ทำลายองค์กรอิสระ นะครับนี้ข้อกล่าวหาสั้นๆเป็นอย่างนี้อยากจะเรียนครับพี่น้องประชาชนไปชุมนุมเนี่ย100-200 คนเนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน ที่เข้ามาชุมนุมพันตำรวจโททักษิณไม่ได้ออกคำสั่งหรือเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น อย่างที่เพื่อนสื่อมวลชนก็คงจะเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเป็นเราจัดเนี่ยนะครับ มาเป็นหมื่นเป็นแสนครับไม่ได้มาแค่100-200พี่น้อง อาจจะไม่พอใจหรืออาจจะคลางแคลงใจในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอดีต เรื่องทอดไข่เจียวแล้วต้องพ้นจากความเป็นนายก หรือเรื่องของการตีความกฎหมายย้อนหลังโดยเอาประกาศของคณะรัฐประหารย้อนหลังตัดสิทธินักการเมือง หรือการไปเติมคำว่าอาจในมาตรา 190 สมัยตีความเรื่องแถลงการร่วมของผม เขาก็มาแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต รัฐบาลย้ำอย่างนี้ครับว่าจะต้องชุมนุมโดยสงบเปิดเผย ปราศจากอาวุธ ก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำลายองค์กรอิสระใดๆทั้งสิ้นครับ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็สามารถทำหน้าที่ของท่านต่อไปตามปกติ อยากจะเรียนว่าพันตำรวจโททักษิณต้องการเห็นความสงบครับไม่ต้องการเห็นความวุ่นวาย อยากจะเห็นความปรองดองไม่อยากเห็นความแตกแยก อยากจะเห็นความ เป็นประชาธิปไตยมากกว่าเผด็จการอยากจะเห็น ความยุติธรรมที่เท่าเทียมมากกว่าเห็นสองมาตรฐาน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้ท่านด้วยครับ